สภาพคลองส่งน้ำชลประทานในอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเต็มไปด้วยตะกอนดินและวัชพืชจำนวนมาก ทำให้ที่ผ่านมาการผันน้ำตามคลองส่งน้ำเพื่อให้เกษตรกรใช้เป็นไปอย่างไม่เต็มศักยภาพ เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานและเกษตรกรบางส่วนจึงร่วมกันทำความสะอาดคลอง กำจัดตะกอนดินและวัชพืชที่ขวางทางน้ำ เตรียมเปิดทางให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก ไม่แตกต่างกัน คลองส่งน้ำชลประทานในเทศบาลตำบลตลาดเกลียบเต็มไปด้วยตะกอนดินและวัชพืช เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานกับเกษตรกร ช่วยกันกำจัดตะกอนดินกับวัชพืชที่ขวางทางน้ำ และตัดหญ้าที่ขึ้นรกปิดสภาพคลองด้วย คลองชลประทานทั้งสองแห่งในโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบาล เป็นโครงการนำร่อง หนึ่งโครงการ หนึ่งฝ่ายส่งน้ำ หนึ่งคลองสะอาด ของสำนักงานชลประทานที่สิบ และได้มีการขุดลอกคลองทำความสะอาด ตั้งแต่วันที่ สิบสาม และ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำ นายอรรถพรปัญญาโฉม ลงพื้นที่ติดตามการทำงานบอกว่า สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นใน สิบ โครงการที่สำนักงานชลประทานเขต สิบ ดูแล ลักษณะไม่ต่างกัน โดยการขุดลอกคลองจะช่วยให้การผันน้ำในอนาคตอันใกล้ไหลดีขึ้น
ที่ผ่านมาก็พบก็ปัญหาอุปสรรคก็คือ ในสภาพที่เราต้องการทำคลองสะอาดคือ ก็เป็นพวกสภาพหญ้านะครับวัชพืชในคลองต่างๆนะครับแล้วก็จะขยายนะครับจากจากคลองเดียวเดี๋ยวก็จะขยายต่อไปเป็น ให้ครบทุกคลองที่มีอยู่ในความรับผิดชอบของแต่ละโครงการ
แนวคิดหนึ่งโครงการหนึ่งฝ่ายส่งน้ำหนึ่งคลองสะอาดจัดทำขึ้นเพื่อต้องการให้สภาพน้ำในคลองและการผันน้ำคล่องตัว จึงอาศัยโอกาสช่วงหน้าแล้ง และมีการผันน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกให้กับเกษตรกรชุมชนและท้องถิ่น รู้จักรักษาทรัพยากรในพื้นที่
ก็ถ้าไม่มีวัชพืชไม่มีตะกอนในคลองส่งน้ำนะฮะหญ้าตามคันคลองไม่รกรุงรังเนี่ยมันก็จะทำให้การส่งน้ำเนี่ยสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะให้เขามีจิตสำนึกในการ รักคลองคลองส่งน้ำที่ส่งน้ำให้เขา ทำอาชีพเกษตรกรรม
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา สิบ โครงการของสำนักงานชลประทานที่ สิบ มีโครงการมโนรม ช่องแค โคกกระเทียม เริงราง มหาราช ป่าสักใต้ คลองเปรียวเสาให้ นครหลวง บางบาน และป่าสักชลสิทธิ์ รวมทั้งโครงการชลประทานจังหวัดอีก สี่ โครงการ คือโครงการชลประทานเพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา คลองชลประทานทั้งหมดมีพื้นที่เกษตรกรรมจัดสรรน้ำให้ สองล้านสามแสนไร่ การดำเนินโครงการ หนึ่งโครงการ หนึ่งฝ่ายส่งน้ำ หนึ่งคลองสะอาด จะลดการสูญเสียน้ำในระบบ เนื่องจากปราศจากสิ่งกีดขวางทางน้ำ และสอดคล้องกับนโยบายแก้ปัญหาภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วย